ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ของใหม่มาอีกแล้ว
มีของแปลกมาให้ดูนะคะวันนี้เป็นแพนด้า
พี่จูงให้เนี่ย
German Shepherd นะคะ เป็นพันธุ์แท้นะคะ ตัวนี้นำเข้าจากยุโรปนะคะ
ครับ
บางคนบอกว่าเอ้ยทำไม Shepherd German Shepherd ทำไมมีขาวมีอะไร
ฮะ
อันนี้เขาพยายาม breed ขึ้นมาเพื่อให้มีด่างให้เป็นอย่างนี้ใช่ค่ะ
ให้เป็นอย่างนี้ให้มันด่าง
อันนี้ตัวนี้มาจากยุโรปจริง แต่ว่าคืออเมริกาต้องการมาก
จริงๆตรงนี้จริงๆจะไปอเมริกา
ใช่จะไปอเมริกาแต่ว่าเราก็ไป เจรจา
แบ่งมานะฮะกว่าจะได้ยากมาก
ติดต่อมานะคะ แบ่งมา ใช่ใช่หาไม่ได้ง่าย ๆนะคะสำหรับ Panda Shepherd ลองดูบางคนอาจจะบอกเอ้ยผสมเปล่าอะไรเงี้ยในกลุ่มอเมริกานี่เล่นกันเยอะมากแล้วก็เป็นพันธุ์แท้
ครับ
เพราะตอนนี้พัฒนากันไปนะคะ จนมี Shepherd สีช็อกโกแลต Shepherd lilac Shepherd
บูแทน
blue tan อะไรต่ออะไรมีหลายสีมากนะคะ
กระดูกใหญ่มาก
กระดูกใหญ่มากนะคะ ตัวนี้สุนัขประมาณ 5 เดือนกว่า 6 เดือนนะคะ ตัวนี้จะได้อยู่ไทยหรือเปล่าไม่ทราบนะตัวนี้
ไม่ได้อยู่
<laughs> นี่เป็นตัวแรกในเมืองไทยแล้วก็ตัวแรกในเอเชียก็ว่าได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ใช้ความพยายามอย่างสูงเลยนะ ในการนำเข้ามาเนี่ย
พลังภายในใช่ไหมฮะ
<laughs> กำลังภายในในการนำเข้ามานะคะ และที่สำคัญนะคะส่วนใหญ่เนี่ยนะคุณเป้
ครับ
คือเขาจะได้กันที่เขาทำกันมาเนี่ย มันจะเป็นสีเงี้ยจริงแต่ว่าขนสั้น
อันนี้ขนยาวด้วย
แต่ตัวนี้ขนยาวด้วยนะคะ ขนยาวด้วย แล้วก็สีได้ด้วย นี่ดูกระดูกนะคะ กระดูกดูกระดูกขา
กระดูกใหญ่มาก
กระดูกขาถ้าใครได้เห็นตัวจริงตัวนี้นะคะ กระดูกขาใหญ่มาก และน่ารักนะคะ อุปนิสัยอะไรต่างๆบางคนบอกว่าแล้วอุปนิสัยอะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือ German Shepherd เราเนี่ยแหละค่ะ
เนี่ยลงเพจไปเนี่ยต่างชาติ สนใจเยอะมากเลยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
อินเดียอินโด
ใช่อาจจะไปอินเดียนะคะ
ฮะ ฮะ
ถ้าลูกค้าเจ้าประจำเอาว่างี้กลับมานะคะ
ครับครับ ครับ
ตัวนี้อาจจะอยู่ไม่นานนะคะ
ครับ
ตัวนี้สวยมาก
อยากจะเอาไว้ทำพ่อมากเลยอะซื้อแม่หมามา
อยากไว้พี่ก็อยากเอาไว้ใช่ใช่
เพาะมาบีด Shepherd
แต่บางทีราคาเขาพร้อมที่จะจ่ายในสิ่งที่เราโอเค
ครับครับ เราเป็นอาชีพนี้ฮะ
เราเป็นอาชีพนี้นะคะ ก็ต้องแต่ว่าสวยมากนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าหนึ่งในเอเชียก็ว่าได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีใครเอาเข้ามาง่ายๆ ไหนคุณเป้ลองโพสท่าให้ดูหน่อยยืนแบบว่า
มาลูกมา
สวยๆอันนี้
มาลูก
body Shepherd เลยนะคะ เดี๋ยวดูภาพวิ่งภาพอะไรต่างๆนะคะ
นี่ครับ เขย่า
บั้นท้ายอะไรสวยมากเลย
นี่ครับมันจะยืนท้ายลาดสวยเลยนะครับนี่ขนาดผมไม่ได้โพสนะมันต้องดึงมานิดนึง
ใช่ค่ะนี่ ใช่ใช่นี่ต้องดึงมานิดนึง
ฮะ
นี่สวยมากเลยนะคะ เพียงแต่ประกวดไม่ได้ อันนี้คือไม่ได้อยู่ในใบ FCI นะคะ เพราะว่าสีไม่ได้
ครับ
เป็นในกลุ่ม
แต่ว่ามันมีขับของเขามีใบเพชรของเขา
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นกลุ่มที่เล่น ของแปลกนะ
บอกก่อนเดี๋ยวจะมาสงสัย FCI นู่นนี่นั่นไม่มีนะฮะตัวนี้
ใช่ และเดี๋ยวยังไงต่อไปเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราอาจจะคุยให้ฟังว่าFCI มันอยู่จะต้องเป็นสีอะไรยังไงใช่ไหมคุณเป้นะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เรามาคุยกันเฉพาะสีตัวนี้ก่อนว่าเรานำสิ่งที่แปลกนะคะ แล้วก็นำหน้าไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ซ้ำนะคะอาจจะนำหน้าหน่อยนึง
ฮะ พยายามมีอะไรใหม่ๆมาให้คนไทยดูนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถึงจะอยู่ไทยไม่อยู่ไทยแต่เราเอาให้เข้ามาไทยก่อน
ใช่ใช่
นะให้คนไทยได้เห็นก่อนนะครับเอาพี่แล้วอย่างเงี้ยถ้าไปนอกอย่างเดียวตัวนี้ไม่มีแล้วนะวันหลังมีอีกไหม
ใช่ ก็อาจจะนะคะแต่คือบอกได้ว่ามันค่อนข้างยากมันไม่ได้เกิด
แต่ มันไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบเฮ้ย พี่บีผมมีตังค์อะอยากซื้ออะ
พี่ไม่รับปากคือพยายามหาให้แต่ว่าอาจจะต้องหนึ่งใช้เวลา
อ่า ฮะฮะ ฮะ
สองราคานะคะตรงนี้ต้องรอหน่อยเวลานะคะ
ครับต้องรอหน่อย มันไม่ใช่ว่ามีตังค์ปุ๊บปุ๊บพี่บีบินเลยไม่ใช่
ไม่ได้เลยไม่ได้ตัวนี้พี่ก็หามานานนะคะเพิ่งจะเจอเองเพิ่งจะได้เองนะคะในการแล้วบางครั้งเนี่ยเราก็ซื้อตรงไม่ได้บอกกันตรงๆเลยนะคะว่าพี่ก็ซื้อตรงไม่ได้เพราะว่าเขาก็ไม่ยอมขายให้อะไรเงี้ยพี่ก็ต้องใช้หลายๆยุทธวิธีถึงบอกว่าตัวนี้กว่าจะได้มานะคะใช่ใช่นี่อาจจะยังไม่ค่อยชินอากาศนิดนึงร้อนนิดนึง
อันนี้ ครับ ฮะ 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 ครับ เหนื่อย ครับ ครับวันนี้พอร้อนแล้วไม่อยากทำงานแล้ว
ใช่ใช่แต่ถามว่าตัวนี้สุดยอดเท่าที่พี่ยิ่งเลี้ยงยิ่งสวยอะค่ะเพราะตอนซื้อเนี่ยนะคะยังไม่สวยเท่านี้นะเลี้ยงซื้อ
ครับ พี่บีซื้อตั้งแต่แบบเพิ่งเกิดวันแรกๆเลย
ใช่ก็ไปติดต่อมาแล้วก็ฝากเพื่อนเลี้ยงไว้นะคะจนได้อายุเราก็เอาเข้ามาให้เห็นกันตรงนี้เดี๋ยว
ครับ เพราะหมาไม่ใช่ว่าเดือนกว่าจะบินมาได้ไม่ใช่นะมันต้อง 4เดือนไปแล้วนะฮะ
ไม่ได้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 ค่ะตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันกฎเรื่องสุนัขบินกันในคลิปต่อไปดีกว่านะว่าในการส่งออกนำเข้า
อ่าดีดี เดี๋ยวตอนต่อไปพี่บีสอนหน่อย
สุนัข นำเข้ายังไงบางคนบอกว่าเอ้ยสุนัขนำเข้าอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ มันมีนำเข้ากับนำขึ้นมันไม่เหมือนกัน
ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราไปดูตอนหน้า
<laughs> มันไม่เหมือนกันค่ะนะคะเดี๋ยวตอนหน้านะเดี๋ยวตอนนี้ไปดูคลิปตัวนี้วิ่งกันต่อดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะยังไงก็ฝากติดตามนะคะเพจ
อ่ะโอเค ครับ ครับ
Asia Big Dog เหมือนเดิมนะคะหรือโทรมาที่พี่
ครับ
0815569873 หรือไปที่ร้าน Potter Pet Shop นะคะคุณเป้ที่ล็อกอะไรนะคุณเป้
ครับ ครับ A1 A2 ครับจตุจักรพลาซ่า
อธิบายอีกครั้งหนึ่งหรือโทรไปคุยคุณเป้ที่ร้านถ้าไม่เจอโทรหา
จตุจักรพลาซ่าครับผม ได้ครับมีเบอร์แปะอยู่หน้าร้านละไปหน้าร้านเสร็จมีลูกน้องรอรับนะฮะแล้วเดี๋ยวโทรหาคุยกัน
นะคะ โอเคนะ
สแกนไลน์พี่บีได้สแกนไลน์ผมได้นะครับ
ได้ค่ะนะคะงั้นวันนี้ลากันไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาคุยกันเรื่อง
ได้ครับพี่
นำเข้าอะไรยังไงหมาอายุเท่าไหร่
มันหยิ่งมากมันหยิ่งมาก
<laughs> นะคะได้งั้นวันนี้ลากันไปก่อนนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับผมสวัสดีครับ